วัสดีครับ พบกับผมแล้วก็เกมเกมใหม่เลยนะ เกมนี้เป็นเกมลดราคา ที่เพิ่งเอามาสดๆร้อนๆเลยกับเกม Shadow Knight Premium Era of Legends Online อาร์ พี จี ชื่อยาวนิดนึงนะครับ แต่เล่นแล้วมันมาก คือผมเนี่ยไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้หรอกครับ อย่างที่รู้ๆกัน นี่เห็นมันลดราคาก็เลยลองเล่นดู ซึ่งในเกมนี้เนี่ย ตอนนี้ผมมีตัวละครสองตัวนะ นี่ฮะ จริงๆแล้วมีอีกสามตัว ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้นะ ตอนนี้มีนอสใช่ป่ะ นอสกับแอชลีย์ ตัวหนึ่งใช้ดาบ ตัวหนึ่งใช้ปืนครับ ในเกมนี้ก็จะมีรางวัลล็อกอินให้นะ โดยการดูโฆษณา แล้วเราสามารถ แล้วเราสามารถกดได้ครบทั้งสี่ตัวเลยนะ ไม่ใช่ว่าเรากดอันนี้ไปดูแล้ว เราต้องรออีกวันหนึ่งเพื่อกดอันที่สองไม่ใช่ กดอันแรกจบปุ๊บดูอันที่สองต่อได้เลย ยาวๆครับ แล้วก็จะมีการเช็คอินภารกิจ เมื่อภารกิจเสร็จแล้วให้กดคำว่ายืนยันนะคะ เมื่อตัวแถบเนี่ยฮะ เห็นแถบ สี่สิบห้าไหมครับ มันมาถึงเนี่ย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ เมื่อไหร่ก็เปิดเอาหินได้เลยครับ นี่ผมติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยนะ มันจะมีโหมดสองโหมดให้เล่นคือโหมดมีชีวิตอยู่กับโหมดเรื่องราวหรือว่า Story Mode ถามว่าเกมมันดียังไง มันดีกว่าเกมฟรีเลยตรงที่ไม่มีโฆษณามากั้น จะมีก็แต่ถ้าต้องการรางวัลแค่นั้น แต่ก็ลดราคา ซึ่งผมก็เพิ่งเห็น ผมก็ผมยอมรับว่าผมซื่อบื้อมากที่ไม่เคยเห็นมันมาก่อนนะฮะ อันนี้โหมดธรรมดา เข้ามาดูกันเลยดีกว่าครับ อ๋อ ก่อน ตอนจะเข้ามาต่อสู้เนี่ย เราจะต้องเสียไอ้เนี่ยฮะ ที่เรียกว่าพลังเนี่ยนะคะ อุ้ย เนี่ยฮะ เสียพลังข้างบนเนี่ย เก้าห้าทับสี่แปดเนี่ยนะครับ เสียน้ำยานะครับ เราเข้ามาเลยดีกว่า รางวัลด่านต่อสู้ ต้องขอบอกว่าเวลาเราเข้าต่อสู้เราเลือก ฮีโร่ได้ทั้งสองตัวเลยนะ ซึ่งผมจะเลือกใช้แอชลีย์ก่อน แล้วใช้นอสทีหลัง ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูพลังพิเศษ นี่เล่นตัวนี้เลย นี่ เก็บพลังพิเศษไปหนึ่งมาหนึ่ง อ่า นี่คือพลังพิเศษของ นะครับ นี่ครับแฮกนี่ นี่ คือแบบว่าเวลาผมเล่นเกมพวกนี้ผมชอบใช้ปืนมากกว่าเพราะว่ายิงระยะไกลได้ครับ ครบสองอย่าง ก็ประมาณนี้แหละครับ นะ เลเวลเพิ่มแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับนะ เกมนี้ก็ประมาณนี้ก็รู้สึกสนุกแล้วก็มันดี แล้วก็โหมดอะไรกัชชาอะไรเนี่ย กาชาเนี่ย คุณสามารถกาชาฟรีได้เสมอโดยไม่เสียเพชรนะขอบอกและไม่เกลือด้วย ไม่ต้องเสียเพชรเลย แค่คุณรอ รอให้มันดูคลิปฟรีเอ้ยเขาเรียกอะไรนะดู โฆษณาฟรีคุณก็จะได้เองนะครับ แล้วก็ให้รอจังหวะนิดนึงแต่ถ้าคุณใจร้อนอยากได้ของดีๆเร็วๆก็กดซื้อไปเลยก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย